สวัสดีค่ะ ในส่วนของติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ Safety Net Future เมื่อวานก็ปิดร่วงลงไป แปดจุดสี่ศูนย์ จุดนะคะ ชำระราคาช่วงเย็นที่ระดับ แปดร้อยเจ็ดสิบหกจุดห้าศูนย์ จุดนะคะ ในส่วนของนักลงทุน กลุ่มที่เลือกขายออกมาเนี่ยกลับมาเป็นในส่วนของตัว นักลงทุนสถาบันนะคะ แล้วก็ในฝั่งของหุ้นเองเนี่ยนักลงทุนต่างชาติเนี่ยขายออกมา ต่อเนื่องนะคะ ทั้งนี้เนี่ยมองในเรื่องของความวิตกกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจจีนเอง แล้วก็ในส่วนของ ผลกระทบจาก ในเรื่องของเหตุระเบิดนะคะ อาจจะยังเป็นประเด็นที่ยังคงต้องติดตามดูกันต่อนะคะ แม้ว่าสถานการณ์ภายในอาจจะไม่ได้เห็นระเบิดเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าในเรื่องของผลกระทบจากภาคท่องเที่ยว แล้วก็ในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจนะคะ ก็ยังเป็นสิ่งที่ประเมินกันอยู่นะคะ ส่วนราคาน้ำมันเองเนี่ยยังเรียกว่าเป็นแรงกดดันต่อหุ้นกลุ่มพลังงานนะคะ แล้วก็น่าจะกลับมาดูในเรื่องของการปรับลดประมาณการของบริษัทจดทะเบียนในปีนี้ลงนะคะ เป็นแรงกดดันต่อ ตัวดัชนีหุ้นในบ้านเรานะคะ ส่วนข้างนอกเองเนี่ยดูเหมือนว่าตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐและก็ยุโรปเนี่ยร่วงลงค่อนข้างแรงนะคะ กว่า สองเปอร์เซ็นต์ หลังจากวิตกเรื่องของเศรษฐกิจจีน แล้วก็ในส่วนของความขัดแย้งระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้นะคะ ที่มีการยิงตอบโต้กันด้วยขีปนาวุธนะคะ ทำให้มีแรงขายสินทรัพย์เสี่ยงออกมา แล้วก็ มีความกังวลว่าสถานการณ์จะบานปลายนะคะ มีการกลับเข้าไปถือในส่วนของสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างตัวทองคำนะคะ มองว่าในส่วนตัว เอส ห้าสิบ ยู หนึ่งห้า เนี่ยจากปัจจัยลบข้างนอกเอง แล้วก็ภายในเองก็ยังดูไม่ได้มี การตอบรับในเชิงบวกมากนักต่อการปรับครม.ทางครม.รอบนี้นะคะ โดยเฉพาะในส่วนของทีมเศรษฐกิจ ก็มองมีแนวโน้มจะอ่อนตัวลงต่อนะคะ มีโอกาสลงไปทดสอบระดับ แปดร้อยหกสิบห้า จุดนะคะ แนะนำกลยุทธ์การลงทุนนะคะ หลังจากที่ทำกำไรสถานะ short เปิดได้ระดับ แปดร้อยแปดสิบสี่ จุดที่ระดับ แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จุดนะคะ สถานะใหม่ก็ ยังให้เน้นฝั่ง short เอส ห้าสิบ ยู หนึ่งห้า ที่ แปดเจ็ดห้า นะคะ หรือว่าเหนือกว่าเป้าหมายทำกำไร แปดร้อยหกสิบห้า จุด ตัดขาดทุน สี่ จุดจากจุดที่เปิดสถานะนะคะ ส่วนตัว ไอ อาร์ พี ซี ยู หนึ่งห้า นะคะ เมื่อวานก็ปิดสถานะทำกำไร short เดิมได้ที่ระดับ สามจุดเก้าสอง บาทนะคะ วันนี้แนะนำยังให้ short อีกรอบนะคะ ก็ รอเปิด short ที่ สามจุดเก้าศูนย์ บาท เป้าหมายทำกำไร สามจุดแปดศูนย์ นะคะ ตัดขาดทุนเหนือระดับ สามจุดเก้าหก นะคะ สัญญาณทางเทคนิคยัง กดดันให้อยู่ในแนวโน้มของการอ่อนตัวนะคะ เป็นการประชุมในส่วนของติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ค่ะ